นะครับพี่น้องวันนี้เรามารีวิวของรีวิวเบ็ดของแต่ละคนนะครับ <laughs> รั่วเลยคลิปแรกนะครับ นี่ครับเริ่มจากเบ็ดของผมเลยนะครับ เป็นเบ็ดสไลด์นะครับ ผม ยาวว่าน่าจะร้อยเจ็ดสิบนะครับว่ามันสูงกว่าผมอ่ะ อ่า แล้วผมเยอะให้ดูอ่ะมันก็จะสูงกว่า นะ <coughs> ได้ร้อยเจ็ดสิบห้าเซน นะครับ เก็บเบ็ดสไลด์ได้ด้วยครับเนี่ย นี่นะครับ รีวิวรีวิว
นี่เป็นผมสีม่วง ส่วนทำน้อยครับ ยาสีน้ำตาลมันแหววแต่ลูกตาน้อยครับ เยพิษมีใบพัดเดียว แต่ตีน้ำดังแต๊ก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 เลยนะครับ เอ็นนี่เป็นแท็กซี่นะครับ อึดทนแต่ขาดง่ายครับ คันนี้ก็ยาวประมาณ สองจุดแปด เอ็ม
เสร็จยัง
รอบนี้ก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าคือสนิมง่าย
เปาจะรีวิวนะครับผม
ล็อก บี ซี ครับ ซี ห้าหก นะครับ <laughs> ใช้ได้ใช้ดีมีคุณภาพครับเหยื่ออะไรไม่รู้ที่รู้ขอตกก่อนเนี่ยละ
หวานเจี๊ยบนะครับพี่น้อง แล้วก็จะมาตอบคำถามตกปลานะครับ เหยื่อที่คุณใช้มีประโยชน์อย่างไรครับ
ตีน้ำดัง action ดี เลื้อยมันงู
ที่ตูดคนได้
ปลาชอบกินเฉพาะชะโด แต่เสียดาย ชุดผมเป็นแค่ชะโด แต่ไม่ใช่ปลาพวกปลานิล ขอโทษทีนะคำคมไม่มีแต่มีใจให้เธอหวานเจี๊ยบ
รั่ว สำหรับเหยื่อของผมนะครับ ก็
อยู่กลางน้ำ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรวะ
แบบว่าเหยื่อคุณมีประโยชน์อย่างไร
อ๋อนะครับเหยื่อนี่มีประโยชน์ยังไงนะครับผมสำหรับผมก็มีเวลามีเหยื่อนะครับ มันก็จะได้ปลามานะครับ ผมติดเบ็ดมานะครับ ตกไปที่ตก สำหรับที่มีเหยื่อมันมานะครับ ก็ตกปลาปุ๊บได้ปลาปั๊บเลยนะครับ คุณภาพนี้ ถึงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็มีใจให้เธอเท่านั้นหวานเจี๊ยบ
ปลาไม่กินกินนั่นแหละ
<laughs> ถ้าเหยื่อไม่ดีนะครับปลาก็ไม่กินนะครับผมปลาไม่รับประทานนะครับ
ผมจะบอกให้ว่าเหยื่อตัวไหนดีสุด
ต้องไป
เหยื่อสดนั่นเอง เหยื่อปลอม action บางตัวมันไม่ดีแล้วกลิ่นมันไม่ออกนะครับปลาชะโดก็เลยไม่ชอบปลาคนตัวอื่นก็ไม่ชอบแต่ถ้าเป็นเหยื่อสดพวกตับไก่นี่อร่อยเลยนะครับไม่ได้ปลากินนะคนกิน
<laughs> หวานเจี๊ยบ
อันนี้มันตอบคำถามหรือมันได้คำคมเนี่ย
ตอบคำถาม
ออกมาแต่ละคำเป็นคำคมหมดเลยนะ
<laughs>
จะไม่ให้คลิป
เบ็ด ระหว่างเบ็ดสไลด์กับเบ็ดต่อตรงนะครับ ไม่เรียกว่าเบ็ดอะไรนะครับ
เม็ด
เบ็ดสไลด์โอ้
เม็ดท้อ
โอ้ยท้อเลยว่ะ เบ็ด <laughs> ระหว่างเบ็ดแบบนี้กับเบ็ดสไลด์มันอันไหนมันดีกว่ากันครับพี่น้อง
เด็กสีม่วง
เบ็ด เบ็ดสไลด์อ่ะมันแค่สไลด์ไงแต่มันไม่ได้สไลด์ย่าให้เขาดู
โอ้โหหวานเจี๊ยบ แล้วถ้าเป็นเบ็ดแบบนี้นะครับแบบที่ว่าพับทับไม่ได้นะครับ มันจะดีอย่างไรครับพี่น้อง
ดีครับเพราะถอดได้เก็บง่ายครับ แต่เสียดายคือคันหักงาน
ใช่ครับเหนียวหนึบ
ลอกที่
แต่ปลากินอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ลอกแต่ละคนใช้ใช้ลอกอะไรครับ
ผมลอก ซี บี ดี ดอมดอม พี เอส ใช้ดีตีไปถูส้วมมา
เอา
สำหรับลอกสปินนะครับผมลอกจะอาจจะไม่ลื่นเท่าไหร่ครับแต่ก็ได้ปลามาครับ
แต่ว่าเอ็นไม่ขายง่ายครับเพราะว่าเป็นเอ็นธรรมดา
ว่ามันเป็นเอ็นที่แบบที่เขาแถมมานะครับพี่น้อง
แต่แต่ผมเป็นแท็กซี่แต่ไม่รู้ร้านไหนซื้อมาหมดซื้อมาให้ใช้ก่อน
เอา
แต่เสียดายคือครับ แท็กซี่แต่ทำไมมันเส้นน้อยจังวะ แท็กซี่เส้นสมเดียว
นะเสร็จยัง
แท็กไปเส้นสมเดียว
ของเขาอะ ของผมนะครับ พี ซี ซีห้าหกนะครับ
ทุกคนครับคิดว่าเหยื่อตัวไหนกินดีสุดสำหรับชะโดกับปลาข้อผมคิดว่าเหยื่อสดครับ
ผมคิดว่าเหยื่อกบยางครับว่าเหยื่อกบยางมันมันก็ล่าล่าอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้แค่ยางครับเอายางไว้ละแกงดีกว่า
ว่าเหยื่อ มันจะมีคำถามอะไรอีกไหม
อืมมีอยู่นะ โอเอ็ม คันของผม
ฮัลโหลผมอะไรก็ไม่รู้
นะมันมีมันมีให้ให้ดูอยู่ ของเจ้ามันมีให้ดูป่ะ โอ้ my god
พี่โตโน่สอง
เบ็ดไม่มีเบ็ดไม่มียี่ห้อนะครับ
ว้า ว
พี่โตโน่ยาวของน้อง
เบ็ด เนี่ย เบ็ดมันไม่มีชื่อให้ดู ของเขาเบ็ดไม่มีชื่อให้ดูแต่ตีลื่นตีไกลนะครับแต่เบ็ดแต่เบ็ดผมนี่มันมีชื่อให้ดูเนี่ย ดูได้ แต่สำหรับ คนปัญญาอ่อนน่ะที่เขาบอกว่าตีเบ็ดเป็นอะตีมาแต่พอตีไปครับกู้ครับแต่โดนต่อยปากแตกครับ
โอ้โหเรียบร้อยหวานเชียบ
หวานเจี๊ยบ เอาเอาเอา
ลอกสปินระหว่างลอกสปินกับลอกดีซีคนจะเลือกอะไรครับลอกเบส
เออ
อ๋อ อันนี้ครับลอกอะไรครับ ลอกอะไรนะครับ
เบส
ลอกเบสนะครับสองคนนี้ลอก สองคนนี้นะครับลอกเบสนะครับ ผมก็ลอกดีซีอยู่เด็ดเดียว
บอก
ลอกดีซีอยู่เด่นเด่นอยู่ตัวเดียวนะครับ
ผมไม่ทาย รอบนี้ของใคร ทายได้ผมให้เลยบาทเดียว รอบนี้นะครับ ผมเสนอตอนปีหน้าก่อนผมตายเดี๋ยวผมมาเสนอ รอบนี้ซื้อมาเองจ่ายตังเองครับแต่อันนี้บ้านไม่ตาจ่ายให้แต่บ้านแต่คันเดียวคันหนึ่งจ่ายเองครับ ประมาณบาทหนึ่ง ศูนย์
บาทหนึ่ง
ศูนย์บาท แต่มีมูลค่า สามล้านล้านล้านบาทเลยนะ
เบ็ดไม่
รอบตัวเนี้ย
เบ็ดไม่มีคุณภาพ
ตีไปทีน้ำเต็มรอกขึ้นสนิมอย่างเร็ว ยังไม่ถึงครึ่งวันเบ็ดหายครับรู้ไหมทำไม
<laughs>
อยู่ในห้องลืมไปนึกว่าไว้ด้านนอก
โอ้ยบาทเดียว คุณจะเลือกไม้ไหนครับ ไม้ที่มันมีปลาชะโดนะครับ
หมาที่หมาที่สุดที่บอก
เออ
หมาในใจเธอไงจ๊ะหวานเจี๊ยบ
เขาต่อเขาท่าหรือว่าเพื่อคมเนี่ย โอ้โห
อ๋อหมาที่ว่า ปลาแบบปลาชะโดชอบกินใช่ไหมครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก อืมอะไรวะลืมแล้ว
เออลืมเลยแล้ว
อ๋ออ๋อ สระที่มันชอบมีพวกต้นมุงต้นไผ่อะ
โอ้
บอกเลยเยอะจัดตีไปคาต้นไม้ดึงมาต้องว่ายไปเอา
โห ตามนั้น
ตามนั้นครับชะโดชอบกินชอบอยู่น้ำขุ่นแต่พอมาอยู่ตรงไหนนี่ น้ำนี่แทบไม่เหลือครับเพราะอะไรรู้ไหมดูดกินเบิด
โอ้ยสำหรับ
แล้ว
ชะโดอะไรชะโดป๊อกครับ
สำหรับนี้ก็เรียกล่าแค่ปลาฉลามก็พอนะครับเป็ดคันนี้นะครับมันเอาหมดแล้วครับเนี่ย
ฉลาม
เป็นผมนี่อุ้ยไม่อยากจะพูดนะปลาวาน
ผมนะครับไม่อยากจะโม้
ผมนะครับตกเรือไททานิกได้นะครับผม
ผมตัวสำเร็จ
ใช่ไหมเป็นผมอะ
เด็กจะหักได้เลยนะ
วัดปลาแล้วบ้างผมไม่ทายมาผมไม่บาทเดียวพอถ้าทายถูก เป็นผม มันได้สามสามตัวเลย
อืม
<laughs> สามสามสามชนิดนะครับ นี่ กุ้ง แล้วก็ดอน หวานเอ๊ะ ปลาซิวนี่เบ็ดผมนะครับวัดได้บอกเลย
หวานเจี๊ยบ
ไม่ต้องไม่ต้องวัดครับขยกคันมาได้เลย
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
อ่ะอย่าพี่เกม
อยากจะฝากอะไรให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะฝากอะไรให้ทุกคนนะครับผม
อ๋อจะฝากให้ทุกคนนะ
อ่า
ให้ซื้อเบ็ดกันเยอะๆเด้อ ร้านเขาจะได้เบ็ดเพราะว่าร้านเขาจะได้มีตังค์ ในการไปเติมเกม
โอ้โห
นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ฝากไว้ในช่องนี้นะครับ ว่าน่ะ
น้องเรา
ขับรถอย่างเท่แต่หน้าทิ่มพื้นโอ้หวานเจี๊ยบครับโซแอคขับรถมาขับมาแล้วขับมาแล้ว
โอ้ย อันนั้นไปโชว์เลยหน้ากล้องอะ
ตู้
โชว์
เรียบร้อย
โชว์ skill skill วาเลตันเหรอ
ปลาปลาเบ็ดใส่หัวเขาเมื่อกี้นี้ครับ
โอ้โห
มองไม่เห็นหรอกเพราะผมเป็นเดอะแฟตอู้หวานเจี๊ยบ
คลิปนี้มีสลามไหม
ไม่มีครับมีแต่หนังตลกให้ดู
เออ
นี่จริงจะมาพวกตอบคำถามหาข้อคำถามครับแต่อันนี้มาเรื่องคำคม
จบจาก
ตามนั้น
ไม่ค่ะคำ
ระหว่างตกปลาตอนคืนและกลางวัน คุณจะเลือกตกอันไหนครับ
กลางคืน
ตกบนเตียง
น้องน้องได้คำคมละ
อ๋อตกกลางวันกับกลางคืนเหรอกูตกตอนเช้าอ่ะ พอดีว่าตกตอนเช้าแล้วมันหมานไงเพราะอากาศมันเย็นแล้วปลามันขึ้นมาจิบน้ำไงแต่มันจิบน้ำไม่ทันไงเพราะว่าเหยื่อมันเข้าปากพอดี
เล่น
แล้วถ้าตอนคืนล่ะครับ
กลางคืนนี่เสียงมีตัวอะไรไม่รู้เกาะขาแล้วดึงลงไปเลย
โอ้ยน่าจะเป็น
ไม่ค่อยได้ยานะครับลงไปต่อยมันครั้งนึงแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ตกต่อได้เลย
น่าจะเป็น snake นะครับผม
ใช่ครับเพราะว่าเอาเหวี่ยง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 แล้วก็ปลาทิ้งได้เลยนี่กะ
อันนี้มัน
อย่าไปจับหัวมันนะ ระวังเขี้ยวเข้าปาก
แค่หรือพิษมันนะครับ
เล่นคำคม
แค่หรือพิษมันครับ แค่หรือพิษมันนะครับ
มีแต่น้ำพิษมัน
เออใครโดนฉกก็ช่วยไม่ได้นะครับ
ใช่ไหมครับต้องไปหาโรงพยาบาลศรีธัญญาครับ
ตกปลาตอนคืน
โรงพยาบาลศรีธัญญาย้ำโดนงูกัดต้องไปโรงพยาบาลศรีธัญญา
คลิปนี้มันมีแต่อะไรวะ
ส่วนผมนี่ตกปลาบ่ได้ปลาแต่ก็ได้ เอาไปแกงเฮ้ไม่ใช่ไม่
ไปแกงก็
เอาเบ็ดไปแกงนะครับ
คุณจะเลือกอะไรครับระหว่าง เหยื่อ กบยางและหนอนยาง
เลือกสองอย่าง
สองอย่างเลยใช่ไหม ผมเลือกกบยางครับ เหยื่ออะไรครับ
ยางกบยางมีสิทธิ์ขาดไง
ตะขอครับ
แต่ขอแล้วคุณตกตกแล้วได้มาเหรอครับ
ปลาฉลามครับท่านพี่น้อง
โอ้โหตาย
เฮ้ย
ตกทีนี้เบ็ดลงไปทั้งคันเลยแหละผมผมว่า
เออ ผมผมเปลี่ยนละผมเปลี่ยนละผมเอาแค่ตะขอก็พอละรู้ไหมทำไม ไปขุดไส้เดือนมันตกเหยื่อสุด ยังดีกว่า
ไปตกเรือดีกว่ามั้ง
อ่ะ
ไปตกเรือดีกว่า
อืม ไปดูน้ำเล่นดีกว่ามัน
เออ
มันก็ตีไปนี่ไม่ใช่ละ
สลามกับสโลนะครับเลือกอะไรครับ
เรียกปลาวาฬ
ปลาวาน ผมเลือกเรือครับตกตกได้เรือก็ได้ตามนั้นแหละครับ
ใช่ครับผมเลือกปลาวาฬผมก็ปลาวาฬมาแล้วก็มาเลี้ยงในบ้าน อืม มันตายก่อนพอดี
เฮ้ยหกโมงน่าจะห้าโมงกว่านะครับว่าตอนนี้อากาศมัน
เพราะว่าไม่ได้กินข้าวไปหิวข้าวไปกินข้าวก่อน เอาหยอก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 
มีคำถามอะไรไหม
ไม่อยู่ครับ ใครดูใครเห็นคลิปนี้ถ้าคุณผิวขาวผมให้เลยบาทหนึ่ง
บาทหนึ่งเอาเอาไปทำไมวะ
แต่ถ้าผิวดำ
ชอบสีอะไรในเบ็ดนี้นะครับ
โลกนี้ไม่มีคาร์บอน เดี๋ยวเราผมไปทายกัน ผมไม่ทายครับสามคันนี้อันไหนเป็นคาร์บอนทายถูกผมให้เลยบาทหนึ่ง
โอ้ยเขาได้ยินไปแล้วมั้ง
นี่ผมบอกให้อันไหนเป็นคาร์บอนบ้าง
แล้วอันไหนเป็นลอกกาบบ้างนะครับพี่น้อง
อันนี้ฮะไม่ใช่คาร์บอนเพราะว่าอันนี้เบรกเกวัที วัทีอัดอยู่ในน้ำ
แต่ลอกของแท้นะครับ
พอเลย
อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่คาร์บอนครับแต่ถ้าว่าถอดออกมาอาจมีคาร์บอนของแท้เลยก็ได้
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมครับ